ทางคณะกลุ่มศาสนสัมพันธ์ ได้เดินทางเข้ามายังหมู่บ้านห้วยปูแกงตำบลผาบ้องอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งเดินทางกันมาจากจังหวัดนราธิวาสถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ในการเดินทางครั้งนี้ทางกลุ่มศาสนสัมพันธ์ก็ได้นำพระพุทธรูปมาประดิษฐานณหมู่บ้านห้วยปูแกง
กับคำถามที่ถามว่ารักนั้น
ซึ่งได้นำองค์สมเด็จพระพุทธชินราชมาประดิษฐาน
มีใครกันจะบอกซึ่งความหมาย
ณหมู่บ้านห้วยปูแกงแห่งนี้การเดินทางข้ามมาสู่หมู่บ้านห้วยปูแกงจำเป็นที่ต้องข้ามแม่น้ำซึ่งเรียกว่าแม่น้ำปาย
และสิ้นสุดเมื่อใด ที่แนงนาย คนมากมายกี่รายที่ไปถึง
ในการเข้าไปยังตัวของหมู่บ้านและวิถีชีวิตของชุมชนชาวกะเหรี่ยงคอยาวนั้นจะเป็นเช่นไรและการนำพระพุทธรูปมาประดิษฐานณหมู่บ้านแห่งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมได้ชมรายการศาสนสัมพันธ์ได้เลยครับ
กับชีวิต ที่ผ่านมา ไว้ ฝันว่าเรา รวมให้เป็น ต่อมา ความรักไม่ใช่สองคน ดิ้นรนไปจุดหมายไกลห่างมีความต่าง
วันนี้คณะ นะครับได้นำพระพุทธรูปมานะครับที่จะประดิษฐานณหมู่บ้านห้วยปูแกง
ความรักของคนสองคน
ก็ได้ชมวิถีชีวิต แถว
ให้คนอีกคน
บ้านห้วยปูแกงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
นั้น อย่างมีความต่าง
ครับเจริญพร
ต่อเติมมีความเข้าใจ
เจริญพร
ถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอ
วันนี้ก็มาชมร้านค้า นะครับมากมาย ที่นี่ก็มีการพัฒนาขึ้น เยอะนะครับมีกระจายเสียงตามสายมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้าน
ติดมาเลเซียครับ
เราอพยพหนีไปอยู่กับหมู่ <coughs> ชายแดนบ้านน้ำพินดินเนาะ
ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ย้ายเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านแล้วทำไมเพราะเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านเนี่ย ถ้านักท่องเที่ยวเวียนมาดูกะเหรี่ยงคอยาวที่นี่ใช่ไหมเขาเขาไปถึงหมู่บ้านน้ำพินดีก็ไม่มีไม่มีกะเหรี่ยงคอยาว
ครับ ไม่มี ใช่
ก็นักนักท่องเที่ยวจะได้มาถูกเนี่ยเนาะก็ตอนนี้เปลี่ยนชื่อหมู่บ้านห้วยปูแกอ่า
เป็นห้วยปูแกง
อ่าอ่าใช่ห้วยปูแกเนี่ยก็จะได้มาถูกเนี่ยเนาะวันนี้นักท่องเที่ยวบางส่วนเนี่ยเขามาเส้นทางนี่เนาะมาเส้นทางก็บ้านน้ำพินดีบ้านเขารู้แค่บ้านน้ำพินดีอย่างเดียวไปถึงนู่นก็กะเหรี่ยงคอยาวมีไหมไม่มีก็กลับมา
ครับ ครับ
<coughs> ก็เปลี่ยนไปหลายหลายปีแล้วเนาะเปลี่ยนหมู่บ้านห้วยปูแกนี่จะได้มาถูกทันทีอ่า
ครับ อืม
แต่เมื่อก่อนนี่ก็เราไปอยู่กะเหรี่ยงคอยาวนั่นก็อยู่น้ำพินดีสักหนึ่งปีหนึ่งปี
ครับ
อยู่นะ
อ่า ไม่ทราบว่าผู้ใหญ่อยู่ที่นี่มานานหรือยังครับ
เออมาอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยนี่สามสิบปีปีนี้ละ
สามสิบปี
ใช่สามสิบปี
ดั้งดั้งเดิมนี้ผู้ใหญ่เป็นคนที่ไหนครับ
อ่าอยู่ มาจากพม่าอยู่อำเภอดีมะสูจังหวัดลอยก่อนนะคือได้ยินไหม
อืม อื อืมครับครับครับ ไม่ไม่ทราบว่าหมู่บ้านที่นี่มีชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวประมาณสัก กี่หลังคาเรือนได้ครับ
กะเหรี่ยงคอยาวนี่ เยอะกว่าเผ่าอื่นนะจริงๆที่เราอยู่ที่นี่จะมีหลายชนเผ่านะจะมีชนเผ่ากะเหรี่ยงคอยาวก็เรียกว่ากะยางอ่าบางส่วนเรียกว่าปะตองปะตองเนี่ยเป็นภาษาพม่า แต่ของเราเรียกว่ากะยาง กะเหรี่ยงคอยาว ก็มีอยู่สิบกว่า น่าจะยี่สิบน่าจะถึง ก็มีชนเผ่ากะเหรี่ยงแดงก็มีชนเผ่ากะเหรี่ยงหูยาวหูยาวกะเหรี่ยงกะยอนี่นะ
ครับ
ก็จะมี ไทยใหญ่ มีอยู่สี่ห้าชนเผ่า
สี่ห้าชนเผ่าที่อยู่ในแม่ฮ่องสอนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ที่เฉพาะเราอยู่นี่นะ
อยู่บริเวณนี้
ใช่บริเวณนี้แต่แต่บางเผ่าเนี่ยจะ การเตะไกลเนี่ยจะ
ที่ผ่านมาพบรัก ได้รู้จักและคิดว่าลึกซึ้งฝันว่าเราต้องรวมให้เป็นหนึ่งและได้จริงต่อมาแหลกสลาย ความรักไม่ใช่สองคน ดิ้นรนไปจุดหมายไกลห่างมีความ
ชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปัลลังเกสีเส กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนธรรมังปณิติเตปทา
เดี๋ยวกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเรา เราเราไป
ให้ชี
ที่นี่เรียนจบเนี่ยเรียนจบ ชั้นประถม ศึกษานี่ปีที่หกหรือปีที่
ปีที่หกครับ
ปีที่หกมีครูกี่คนครับ
ที่นี่มีของสำนักงานเขตพื้นที่หรือว่าโรงเรียนประถมนี่มีครูที่จ้างมาอยู่สองคน ครับ
ครูอัตราจ้างใช่ไหมครับ
ครูเป็นข้าราชการเลยครับ
ข้าราชการสองสองท่าน
สองท่าน
ถ้ามีอะไรก็ต้องโทรผ่านผ่านครูได้ใช่ไหม
มีของครูพี่เลี้ยงอยู่ประมาณห้าคน
ห้าคน
ครับแล้วก็ส่วนของผมนี่เป็นของกศนหรือว่าศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามระยะสาย
ครับผม แล้วเด็กๆที่เรียนจบจากที่นี่จะมีโควต้าหรือว่ามีหน่วยงานรัฐเข้ามาสนับสนุนให้ไปเรียนโรงเรียน ที่สูงขึ้นไหมครับ
ครับก็มีครับ แต่ที่นี่เป็นห้องเรียนของโรงเรียนบ้านน้ำเพียงดิน เพราะว่าไม่ใช่โรงเรียนหลักนะฮะ ครับเพราะฉะนั้นต้อง ต้อง อยู่ในความดูแลของโรงเรียนน้ำเพียงดินอีกทีครับ
ถ้าจบแล้วทางโรงเรียนก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบนำพาเด็กเหล่านี้ไปทำการศึกษาต่อ
ใช่ครับใช่ครับครับ
แล้วสมมติสำสำรุปว่าเด็กถ้าจบการศึกษาระดับปเอ่อมหกหรือมัธยมปีศึกษาที่หกเนี่ย
ครับ
เด็กเหล่านี้จะจะมีโอกาสไปต่อถึงระดับปริญญาตรีไหมครับ
บางคนที่มีเอกสารสิทธิ์ครบอย่างเช่นทะเบียนประวัติไม่เกิด ก็สามารถเรียนได้ แต่บางคนนี่มีเอกสารสิทธิ์ที่ทาง ทางหน่วยงานหรือว่าต้นสังกัดการศึกษาไม่สามารถรองรับได้ก็อาจจะเรียนถึงแค่ม หก
อืม
ครับเพราะว่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเอกสารสิทธิ์ในการเรียนต่อด้วย
อืม อย่างอย่างอย่างน้องเอ่อน้องผู้หญิงนี่ก็คือไม่มีเอกสารสิทธิ์
น้องผู้หญิงนี่เป็นได้บัตรสีฟ้าครับก็ก็เรียนได้ประมาณม หกหรือมปลาย
อ๋อ
ครับ
จบมหกแล้ว
ไม่สามารถไม่สามารถที่ต่อปริญญาตรีได้
ครับ ก็เรียนได้แต่ไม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 ่ทราบว่าทางอุดมศึกษานี่เขาจะออกวุฒิให้หรือเปล่า
อ๋อแต่สามารถศึกษาตอนนี้ตอนนี้น้องจบมามัธยมปีศึกษาที่หกน้องมีความหวังอยากจะเรียนต่อไหม
อยากจะเรียนต่อค่ะ
อยากจะเรียนต่อให้สูงถึงระดับปริญญาตรีแต่ทีนี้มันติดขัดเรื่องของเอ่อเอ่อเรื่องของใบอนุญาตเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าน้องเรียนจบแล้ว เอ่อไม่สามารถได้วุฒิปริญญาตรีเหมือนคนทั่วไปเนี่ยน้องน้องยินดีที่จะเรียนศึกษาต่อไหม ให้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 ได้ ได้ถึงปริญญาตรี อ๋ออยากเรียนใช่ไหมครับแต่โอกาสมันไม่เอื้ออำนวยอะเนาะบางครั้งเรื่องของเอ่อเอกสารก็มีความสำคัญ
บนดอยมีเมฆบัง
ลองสัมภาษณ์หลวงพ่อหลวงเพราะหลวงพ่อจบปริญญาโท
มีสาวงามชื่อดัง อยู่หลัง แดนดงป่า มีกะลาลาเซอ มีหนุ่มหนุ่มเพลอห้องหา
ขอเจริญพร วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาเจอคุณครูที่สอนโรงเรียนสอนนักเรียนอยู่ที่บ้านปูปูแกงแห่งนี้ เมื่อปีกลายเนี่ยกับผมก็ได้มาที่หมู่บ้านนี้ แล้วก็ปรากฏว่าได้เห็นชาวบ้านเขากำลัง นำพระพุทธรูปลงจากเรือ แล้วก็มองดูแล้วว่าพระพุทธรูปก็เป็นพระพุทธรูปปูนปั้น แล้วลักษณะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ก็เลยคิดกันกับพรรคพวกว่าเราควรจะหาพระพุทธรูปที่เป็นมาตรฐานและสวยงามมาไว้ณสถานที่นี้ เพื่อต้องการที่จะให้ปลูกศรัทธาของพี่น้องชาวเขา เขากะเหรี่ยงที่ตรงนี้ ให้เกิดความศรัทธาในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้น ก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสดีว่าได้นำพระพุทธรูปปางพระพุทธชินราชมามอบไว้ที่โรงเรียนแห่งนี้ ก็ทราบว่าโรงเรียนกำลังจะสร้างใหม่แต่เมื่อทางโรงเรียนสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้อัญเชิญหลวงพ่อพระพุทธชินราชนี้ไปไว้ที่โรงเรียน เพื่อจะได้เป็นศักดิ์ศรีของโรงเรียนและเป็นศักดิ์ศรีของพระพุทธศาสนาสืบไป
เพียงพุ่มไม้ต่ำเตี้ยจะเรียพื้น ทนแดดฝืนลมโบกที่โยกไหว อย่างรากแก้วส่งต้นให้พ้นภัย รากฝอยชัยชอนหาอาหารกิน จนเติบใหญ่ใบดกปกแผ่นพื้น ประชาชื่นฉ่ำจิตเป็นนิจศิลป์ บนฟ้าหมู่กานกผกโผวิน บนผืนดินสัตว์ดงจรดล ภิกษุหนึ่งทรงศีลสิกขาบท ภาคเพียรรอดทนสร้างมหากุศล จากรากหญ้าสามัญบรรพชน ถวายตนเป็นทาสพระศาสดา บำเพ็ญพรตปลดเปลื้องมลทินโทษ เปรมปราโมทย์มั่นในไตรสิกขา สร้างโรงเรียนบ้านวัดให้พัฒนา เป็นเวลาไกลลิบสี่สิบปี ใช้การศึกษาสร้างสันติภาพ ใช้บุญมาล้างบาปให้สุขสี ใช้ความรักล้างชังตั้งไมตรี ใช้น้ำรสอัคคีให้ดับลง แม้นจะไม่สูงสมณศักดิ์ เคร่งครัดหลักพระธรรมวินัยสงฆ์ เป็นแสงเทียนส่องทางอยู่กลางดง สร้างสันติสุขดำรงนิรันดร
อยากจะเป็น จะมุ่งไป เป็นอะไร ดีๆสักอย่าง คงจะมีหนทาง ก็ฝันกันไป อยากจะเป็น คนสำคัญ คงสักวันจะก้าวไกล ไปเป็นดาวดวงใหญ่ จะโด่งจะดัง แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสาดกระเซ็น เพราะคิดแล้วคง ไม่รู้จะเป็นอย่างไร จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคน